เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แปดร้อย บาท รีบไปใช้สิทธิ์ก่อนหมดเขต สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้จะพาไปติดตามในส่วนของเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะแต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เงินเข้าวันที่หนึ่งธันวาคมเมื่อวานนี้นะคะ โอนเงินเข้าสูงสุด แปดร้อย บาท จากวงเงินเดิม สองร้อยถึงสามร้อย บาท และวงเงินจากโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ห้าร้อย บาท เป็นระยะเวลา สอง เดือน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคมเดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ใช้สำหรับเป็นวงเงินซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าราคาประหยัด และค่าซื้อสินค้า หรือค่าบริการจากร้านค้าคนละครึ่งเฟสสามนั่นเองค่ะ และวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานะคะ เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เข้าและไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไป ได้แก่ วงเงินซื้อสินค้า เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทต่อเดือน เป็นวงเงินเดิม สองร้อยถึงสามร้อย บาท และวงเงินจากโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ห้าร้อย บาท ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วย ค่าโดยสารรถบขส ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟฟ้า ขสมก ห้าร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่อาศัยอยู่ในเขตกทมและปริมณฑลค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีเงินจากโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ช่วยเหลือวงเงินค่าซื้อสินค้าจำนวน สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน สอง เดือนเช่นกันค่ะ รวมเป็น ห้าร้อย บาทต่อคนในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม รวมเป็นเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ สามารถกดเป็นเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย และสะสมในเดือนถัดไปได้ และนี่คือข้อมูลข่าวสารนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ